ปืนฉีดน้ำไฟฟ้าสองระบบแคชชั่นศูนย์สองคุณพี่เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าสุดฮิตสุดปังในปี สองพันยี่สิบห้า ผม มั่นใจด้วยประสบการณ์คุณพี่และตัวนี้มีสองสีนะฮะสีเทาแล้วก็สีขาวระบบไฟฟ้ายิงไกลเก้าเมตร ระบบแรงดันยิงไกลสิบเมตร เติมน้ำเต็มยิงหมดได้ถึงยี่สิบสองรอบเติมน้ำเต็มเหนี่ยวไกลครั้ง หนึ่งนาทีสิบวินาทีคุณพี่ความจุน้ำที่เขาให้มาคือหกร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรนะครับในหนึ่งวินาทีนี่ยิงไปถึงห้านัด ซัดไปถึงห้าคน อ่าห้า บอกเลยว่าปืนตัวนี้ดีไซน์วัสดุมันเสถียรมันดีระบบดูดน้ำมีมาให้เหนี่ยวไกลลงมาด้านล่าง น้ำเต็มก็จะคลายแรงดันตรงนี้คุณพี่ต่อขวดน้ำก็ได้นะครับเปิดแล้วก็เอาขวดเคียวโก๊กมาต่อเลยคุณพี่นะฮะแบตเตอรี่ไขควงสายชาร์จมาให้ครบชุด นะครับบอกเลยว่าเป็นปืนอีกรุ่นหนึ่งที่ผมแนะนำว่าผมมั่นใจ ว่ามันเจ๋งจริงนะคุณพี่ สนใจก็เข้าไปรัวสนใจก็เข้าไปกระแทกในตะกร้าได้เลยฮะ